เพิ่นว่านักปราชญ์ก็ยังยอมฟังเนาะสีเท่าก็ยังรู้พลาดนักปราชญ์ก็ยังลงฟังนะ
ครับ รูปพัง ก็เหมือนลุงใจเนี่ยก็สู้ใหม่ใช่ครับพี่นะก็สู้ต่อกันไป
ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ครับผม ผิดถูกไม่ว่ากันบางท่านก็อาจจะได้อยู่ที่ผมเน้นไปก็ขอขี้คุยนิดนึงนะก็อย่างในส่วนของ <coughs> บ้าน ก็จะเป็นที่หลายๆคนดูนะมาสรุปสุดท้าย ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ57เนาะ57แล้วก็ สูตรนี้ก็หลายท่านก็ขอในส่วนของเลขที่บัญชีลุงใจมานะครับผมก็ มาให้ลุงใจ สำหรับงวดนี้นี่น่าจะมีลุ้นนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นอีกนะหนึ่งแนวทางมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างเป็นธรรมดา นะครับเนี่ยฮะก็
ไปถูกล่างเดินเข่านะครับ
เป็นของลุงใจนะ ในส่วนนี้ นะนี่ครับก็สแคปไว้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็ มัน นิดเดียวจริงๆเนาะ
ต้องขอขอบคุณบ้านเลขที่นะครับที่ได้ ยังมี ต่อยอดนะครับ ที่ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยเขามา ออกความเห็นนะครับโค้งสุดท้ายนะครับที่ผมพันนะครับ บ้านเลขที่57นะครับก็ได้นิดได้น้อยนะครับ กับบ่หลายนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับของงวดนี้เลขเด่นนะครับ ที่สูตรเจ็ดโตนะครับ มันบ่มานะครับก็ต้องขอโทษหลายๆนะครับ
<laughs>
แต่เฮาก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
ครับมีแนวทางสู้อยู่เนอะ
ก็ต้องสู้ต่อนะครับ
สู้ต่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมนะพูดเลยก็ได้นี่
ครับผม เด่นบน
บนเลยนะเดี๋ยวนี้ลุงแยกบนแยกล่างนะครับ
1กับ 1กับ3 7 8เด่นบน
เด่นบน
1 3ล่อง8กับ7
8 กับ 7
แต่ว่าตัวนี้ล่าง
ครับ
35
ล่างนี่ให้35เลย
<laughs> เอาไปพิจารณาดู
ให้พิจารณาดู